เดือนแรก
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง อีแม่สอนพาเลาะ คือเก่าพี่น้อง หลังจากที่ลงวัดแล้ว
อยากมีทำบุญพี่น้อง
จักอีแม่สิพาไปทางใด
อีแม่น้ำทีพี่น้องสังเกตก่อนอีแม่
อือ
ออกบ้านบอก ออกบัตรเดิน
บ่อนโรงสีเก่าบ่เนาะนี่เนาะ
เจ้าหมู่บ้าน อืม หนังมันคือป่าเนาะ
มื้อนี้มื้อบุญบ้าน แต่บุญบ้านบ่คือบ้านเรา บ้านเราดังสนั่นหวั่นไหวแล้วปานนี้นะ
คนไทยกับมันคิดแล้วแบบนี้
คนขายน่ะมาตั้งแต่มื้อวานนี้ เต็มวัดแล้ว
อย่างมื้อนี้มื้อบุญ
อืม เออ มื้อนั้นเราย่างมาในนี้
ดิ้น
นี่ก็ไปนี้
ใช่แม่เขาไปลงบอลทำอีหยัง
ลงไป
มันเหนื่อย
ลง
ย่างไปจนสุดหลังสุดเออ
หลังสุด
บ่แม่นหลังสุด
แล้วบท
หลังก่อนสุด นี่นะนี่เลยเรือนหลังนี้ไปนี่ หั้นแหละ แล้วก็ฮอดเลย <coughs>
แต่บ้านเจ้านี่มองปลูกผัก
ไม่ต้องซื้อนะ
ยังไปมองปลูกผัก
แล้วบ้านเขาเจ้าก็แนมเบิ่งเรา
เอาเนี่ย
แนมแบบว่า แนมคักแนมแน่อีหลีหลอ แบบยืนแนมเลยน่ะ อือ ตั้งเอิกตั้งใจแนมอีหลีหลอ อีแม่สอนพาไปน่ะ ในไสเรือนหลานเพิ่นน่ะ อย่าบอกนะว่าหลังนี้น่ะ
พูดแม่มอน
อ้าว
มาวะ มาบุญ
เอ้า ขี่รถคือขี่แนวนั้นอะนะ เมาบาดนี้ เอ้า
จับมา
ตัวเทิงน่ะบ่อันตรายแม่เอ้ย
บ่
บ่อันตรายปานใดตัวนี้ มันบ่แหลม
เออ น้ำเก้า
ลมมาอีกแล้วทุกท่าน เรือนหลานชายเจ้าอยู่ไสซะอีแม่
ร้านใจ นอนนั้น แค่เพื่อนซับเห็ดเลย
อ้าว ทางพู้นบ่
เออ
อ๋อ
ทำนะ
<coughs> ควายเถิก ย่างไปย่างมาก็ค่ำอีกแล้วพี่น้อง
เนาะอืม
บ่มีหญ้ากินก็อ้วนพี่น้องเอ้ย
อืม
น้องเอื้อย นั่นลูก บักใหญ่หนึ่ง
ควายควายควายโอ้ยตัวใหญ่ตัวอาย
ตัวดำคุลู อืม อบอุ่นดีนะ อยู่แบบนี้ มึงดูเตาผีน่ะ เออ เตาคนนี่แหละ มึงดูเตาคนน่ะ จักแม่นเฮ็ดใหญ่ อือ ไสเรือนยาพ่อกีน่ะอีแม่ ยังเป็นซอยเข้าไปอีกอยู่บ่
เขาปลูกตามร่องมันงาม
คุณแม่สอนพาทัวร์ อือ
เอา
ภาษาทางเรียก
เจ้าก็ปลูกแบบนี้ ปลูกยาในข้างทาง
อิหยังเกาะ
ปลูกง่าย
บ้านใหญ่อีหลีเดะ
ๆเขาเจ้าปลูกผักนี่ก็ ง่าย แต่เนี่ยแต่แต่คือนั่น
ย่างไปย่างมาก็เริ่มลอย
เป็นครัวเขาเจ้าอะ ครัวนี่ ต้นกลุ่ม
อา มันหนักท้องมัน มึงดูมันย่าง ดูมันย่างสิ อ้าว เจอกับอีแม่สอนพาทัวร์ นี่ก็สิเป็นสนามกีฬาของผู้บ่าวน้อย ย่างบ่แตกแถวเลยเนาะ ดูดอกมะม่วงเนาะ
เอาเงื่อนอันนี้คือแนวใด ครอบปูนก่อคาน แต่เอาไม้กาด
เอาแลน้ำเตยไหม
เอ้า มาจากเงื่อนใด
ป๊าดโตเฮ้ย สวยสดงดงาม
เอามาไปเสีย น้อง
บ่มีไผอยู่หลังนี้น่ะ
เอามีหมูตัวใหญ่
ฮะ
หมูตัวใหญ่มาเบิ่ง
หมูไผวะตัวนั้นน่ะ บ่อีแม่หมูไผอันนี้น่ะ ฮะ ป๊าดโธ
ตัวใหญ่นะลูก สองตัว
ผู้ใดเพิ่นมาอาบน้ำอยู่พี่น้อง หมูไผ
นางคิดว่ามีแต่ตัวเดียวอะนะตัวแรกๆ
เพิ่นมาอาบน้ำอยู่นอกพี้บ่ อาบยั่วยวนชวนใจผู้บ่าวข้างบ้าน <coughs> มาฮอดที่หมายแล้วทุกคน กะส้มเอามาเฮ็ดหยัง เมื่อยเดะบัดนี้
ร้อนไปหลายเติบ นอน
หลังจากที่ อืม อืม หนอง อีหนอง อีหนอง หือ เบิ่งให้กูนอนนำ ให้กูนอนด้วย
นอนได้ก็สุด
อือ อือ ทำไม หือ หน้าดำคร่ำเครียด เอามาให้กู เราก็สิได้อยู่อีก กี่วัน หลายวันอยู่
วันนี้เป็นวันที่สอง
หลายวันอยู่นะทุกคน
ในอีกสองวัน ใช่ไหม สองหรือสาม สองคืนแล้ว สองคืนนี้
ใช่ ก็สิปีใหม่แล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็วันคริสต์มาส หลายผู้หลายคนก็ได้ซองของขวัญสนั่นหวั่นไหวเนาะ ขอให้มีความสุขตลอดปีตลอดไป ขอให้ได้ของขวัญหลายหลายเด้อ เบิดซุผู้ซุคน ไปแล้วนะ ไว้จะเจอกันใหม่พรุ่งนี้